สวัสดีลูกปาแล้วนั่งเลย มา
แต่
สวัสดีครับลูก สวัสดี สวัสดี <laughs> เริ่มมา สวัสดีครับป้านั่งเลย สวัสดีครับอภิฐาน แจก
โอ้ยขอบคุณครับ
เหลือใครลูกเหลือกี่คน บ้านเริ่มกว้างขึ้นหรือยัง เรารู้สึกเราตามหากันยากขึ้นใช่ไหม <laughs> โอ้เป็นไรคะ <coughs> เจ็บคอลูก เปล่าแกแอมไม่ครูถามนะ <laughs> ครูยังไม่ได้ทักเนเน่เนเน่เลย <coughs>